มัจจุราชคือความตาย ก็เปิดโอกาสให้เราแล้ว เขายังไม่มาพรากชีวิตนี้ไป เขายังมัจจุราชคือความตายเขายังไม่มา พลัดพรากชีวิต ร่างกายนี้ไป ก็เหมือนกับเขาเปิดโอกาสให้เรา แต่ถ้าเขามาพลัดพรากชีวิตร่างกายนี้ไปล่ะ แล้วเราจะมีโอกาสเออ มัจจุราชคือความตาย เขาเปิดโอกาสให้เรา เปิดโอกาสให้เราแล้ว โอกาสมี ยังมีโอกาส ยังมีโอกาสอยู่ แน่นอน ไม่มีใครรู้วันพรุ่งนี้ ชะตากรรมตั้งแต่ ไม่มีใครรู้ชะตากรรมในวันข้างหน้า ว่ามัจจุราชคือความตายนั่นนะ จะมาพรากชีวิต จะมาพัดพรากชีวิตร่างกายนี้ไปเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ได้ เราไม่มีญาณอย่างรู้ได้ ว่ามัจจุราชคือความตายนะฮะ เขาจะมาพราก เขาจะมาพรากชีวิตนี้ไปเมื่อไหร่ ตอนนี้เราฝึกฝนจิตวิญญาณของเราไว้ดีแล้วหรือยัง เรากำลังฝึกฝนตามที่ท่านบอกอยู่หรือเปล่าหรือเราใส่ใจหรือเปล่า หรือไปมัวคิดฝันอะไรเพลิดเพลินอยู่ เราได้ทำตามที่พระท่านบอกหรือเปล่า ถ้าเราทำตาม ที่พระท่านบอกแน่นอน ท่านกล้ารับประกันเลยที่จะไม่สงบไม่มีหรอก คนเขาจะไม่สงบไม่มี คนเขาจะสงบอยู่อย่างนั้นแหละ พออารมณ์มาในที่ทั้งสี่ ภูเขาจะไม่หวั่นไหว ภูเขาแท่งทึบ จะไม่หวั่นไหว ละวางความคิดไปเรื่อยๆเพ่งอยู่ในกายฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่หรือร่างกระดูก นั่นแหละ จิตมันจะเป็นนั่นนะ ภูเขาแท่งทึบนั่น มันจะสงบของมันอยู่อย่างนั้นแหละจิต สงบอยู่ภายในกายในใจของตน ไม่ก่อเกี่ยวกับอารมณ์ความคิดข้างนอก มีแต่สงบ สันติสุข อยู่ภายในตน ในร่างกายในใจ และจะรู้ว่าอ๋อนี่หรือความสุขที่แท้จริง ที่ท่านทำไมถึง พยายามเทศให้ฟัง พยายาม สอนให้รู้จักปฏิบัตินั่น เพราะอะไร แล้วเราจะเห็นคุณค่า เห็นความสำคัญ ในการฝึกฝนตน เพราะเราได้ลิ้มรส ได้รู้รสชาติ แม้สมาธิดีก็ ทำให้เราเกิดศรัทธาเกิดความเชื่อมั่น ในเรื่องราวของ พระพุทธศาสนา ทำให้จิตใจเราสนใจในเรื่อง ศาสนาได้ แค่จิตสงบเนี่ยแหละ คนที่บอกว่าสนใจสนใจในเรื่องศาสนา แต่ถ้าเขา ไม่รู้จักทำจิตของเขาให้สงบ ถ้าเขาไม่รู้จักละวางความคิดของเขา กำหนดเพ่งเข้ามาในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ หรือเพ่งเข้ามาที่ร่างกระดูกของเขา เขาไม่มีทางที่จะ เขาบอกว่าเขาสนใจอยู่ เรื่องราวของศาสนา แต่ถ้าเขาเขาไม่รู้จักทำแบบพวกเราเนี่ยเขาก็เสื่อมได้เหมือนกัน เขาก็เสื่อมความนับถือศาสนาได้เหมือนกัน ปากก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ว่าเป็นผู้ที่สนใจอยู่แต่ก็เสื่อมเดี๋ยววันเดือนปีก็เสื่อม แต่ถ้าเขารู้จักละวางความคิดกำหนดเข้ามาในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่กำหนดเข้ามาที่ร่างกระดูกที่ตับปอด ของใครของมันเนี่ยจิตของเขาจะสงบ แล้วมันจะเกิดศรัทธา อย่างแท้จริงมันจะไม่ใช่เป็นศรัทธา หัวเต่าพุทเข้าพุทออกพุทเข้าพุทออกศรัทธาหัวเต่ามันจะ โผล่เข้าโผล่ออกโผล่เข้าโผล่ออกพุทเข้าพุทออกแต่นี่มันจะไม่เป็นนะถ้ามันละวางความคิดมันเพ่งเข้าไปในฐานหนึ่งที่สองที่สามที่ เพ่งเข้าไปในร่างกระดูกของตน มันจะสงบ ขุนเขาจะไม่สงบไม่มี มันจะสงบของมันอยู่อย่างนั้นแหละ จิตนะ ละวางความคิดของเราออกมันจะสงบอยู่ในกายของตน สงบอยู่ในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะ หรือไม่ก็สงบ อยู่ในใจของตน ไม่ได้สงบอยู่ในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ แต่ก็รู้ว่า มันสงบอยู่ที่ใจตน ไม่มีอารมณ์ความคิดข้างนอก กำหนดรับรู้ ดื่มด่ำอยู่อย่างนั้น หรือว่าอย่างน้อยก็สงบอยู่ในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่สงบอยู่กับการเพ่งมองดูร่างกระดูก โอกาสมี ยังมีโอกาส มัจจุราชคือความตาย เปิดโอกาสให้เรามาตลอดแล้วล่ะ จึงอยู่กันมาได้จนบัดนี้ มัจจุราชคือความตาย ยังไม่ได้มาพัดพรากชีวิต นี้ไป เขาให้โอกาสเรามาตลอดแล้วล่ะ เราต้องใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์ เราต้องใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์ โอกาสยังมี ทำโอกาสนี้ให้มันดี วันข้างหน้าจะมีโอกาส มัจจุราชความตาย มัจจุราชคือความตายมาถึงเขา แน่นอน ทิ้งหมด จะเป็นห่วงอะไรก็ตั้งหนา สิ่งต่างๆในโลกก็ต้องเป็นห่วงมันนะเนี่ย ทำมาหากินเงินทองก็จำเป็น เงินทำเงินทองก็จำเป็นต่อชีวิต ปัจจัยสี่เครื่องอุปโภคบริโภคก็จำเป็นต่อชีวิต แต่ธรรมะก็จำเป็นต่อจิตวิญญาณของเรา ธรรมะก็จำเป็นต่อจิตวิญญาณของเรา พอชีวิตนี้ต้องตาย มัจจุราชคือความตาย จะต้องมาพัดพรากชีวิตนี้ไปแน่นอน แสวงหาธรรมเป็นที่พึ่ง มีปัญญา มีธรรมะเป็นที่พึ่งในใจมีการ โดยเฉพาะการฝึกฝนจิต อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมของเราเจริญสติในกายเวทนาจิตธรรมของเราทั้งวัน เวลาออกจากนั่งสมาธิไปแล้วก็ทำความรู้ชัดฝึกรู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ก็ทำการงานก็ตั้งใจกำหนดสติกำหนดอยู่อย่างนั้น ละวางความคิดออกกำหนดจิตให้มันอยู่กับร่างกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน นั่นน่ะ แล้วก็รู้เท่าทัน ฉลาดรู้เท่าทันความคิด พฤติการของความคิดของวิถีจิตความคิดนึกของเราต่อไปมันจะฉลาดมันจะรู้เท่าทัน แล้วศาสนาก็จะมีคุณค่า ศาสนามีคุณค่า แล้วเราจะรู้จัก ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล ที่ท่านพากันพาทำกันมาสอนปฏิบัติพาทำกันมา สองพันกว่าปีล่วงมาแล้ว ศาสนาของท่านอยู่มาเนี่ยสองพันกว่าปีล่วงมาแล้ว สอนกันพากันปฏิบัติ มาสองพันกว่าปีล่วงมาแล้ว เพื่อจิตวิญญาณของสัตว์โลกนั่นเอง เพื่อจิตวิญญาณของสัตว์โลกนั่นแหละ คำสอน ของพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านสอนกันมาสองพันกว่าปีแล้วคิดดูแล้วกันสอนเรื่องทานบ้างสอนเรื่องศีลบ้าง สอนเรื่องสมาธิบ้างเนี่ยอย่างเงี้ย สอนเรื่องการบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญจิตบำเพ็ญภาวนาเจริญสติปัฏฐานสี่ระลึกในกายเวทนาจิตธรรมละวางความคิดระลึกเข้าไปในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เพ่งเข้าไปในที่ร่างกระดูก เวทนาความทุกข์เกิดขึ้นอะไรต่างๆความคิดธรรมอารมณ์เกิดขึ้นระลึกในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย คำสอนทางศาสนานะ ท่านสอนหลายอย่างแต่ย่อลงมาแล้วก็ทาน ทานบารมีแล้วก็ศีลบารมีรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย ดีงามเป็นศีล รู้จักสำรวม โดยเฉพาะเมื่อทำการงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานมันต้องรู้จักระวังปาก มันต้องรู้จักระวังปากนะ เวลาทำการงานในเพื่อนร่วมงานกันต้องรู้จักระวังปาก ที่จะไม่พูดให้มันกระทบกระทั่งกันนะนะมันต้องรู้จักระวังปากไม่ใช่พูดได้พูดดีพูดได้พูดเอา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 แต่ไม่ได้นึกถึงจิตใจคนอื่น ไม่ได้นึกถึงว่ามันคำพูดของเรามันไปกระทบกระทั่งเขาหรือเปล่า มันไม่มีน้ำใจ มันก็ใช้ไม่ได้ ศีลน่ะ นั่นนะ ศาสนาท่านสอนให้มีทานมีศีลแล้วก็ มีภาวนาเนี่ยการฝึกสมาธินั่นแหละ ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย นี่แหละ นี่แหละประโยชน์ตน โอกาสมีแล้ว กำหนดอยู่เช่นนั้น ไม่ลดละ เปลี่ยนเพ่งเข้าไป เพ่งร่างกระดูกก็เพ่งไม่ใช่เรา มีสติมีสมาธิมีปัญญาอย่างนั้น จ้องมองดูฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็จ้องมองดูเฉยๆมันก็สงบถ้าเพ่งดูร่างกระดูกก็เพ่งไปด้วยสอนใจไปด้วย เออ หรือใครอยากจะคิดก็ ถ้าคิดได้ก็ลองคิดดู ถ้าใครไม่อยากจะคิดก็ทำอย่างนั้นน่ะทำวิธีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เรื่องเพ่งร่างกระดูกก็ มีความคิดนิดนึง สอนจิตปรงจิตว่ามันไม่ใช่เรามีสาระกันสารในร่างกระดูกจากวันนั้นต้องกระจายออกไป เนื้อหนังเราก็ต้องหลุดหมด ไม่ได้มีสาระกันสารอะไรในชีวิตนี้ เพ่งความแก่เจ็บตาย ความแก่เจ็บตายมันต้องคิดพิจารณาถ้าใครอยากจะคิดพิจารณาก็คิดพิจารณา ถ้าใครอยากจะคิดพิจารณาความแก่เจ็บตายก็ได้ ถ้าใครขี้เกียจคิดก็นะกำหนดในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ กำหนดในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อยู่อย่างนั้น หรือไม่ก็คิดพิจารณาความแก่เจ็บตายได้ก็ พิจารณา เสร็จแล้วก็กลับมาอยู่ในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่หรือเพ่งเพ่งเพ่งมองดูร่างกระดูก ดูจากธรรมเช่นนั้น ตั้งใจ ตั้งใจกำหนดไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่ง จะไปถอนการกำหนด ตั้งใจเพ่งมองดูความทุกข์ในแข้งในขาแล้วก็เพ่งดูกระดูกไหปลาร้า เพ่งดูกระดูกขานไกลกระดูกศีรษะสลับกันลองดูมันจะเกิดปัญญาเราจะรู้จักวางความทุกข์เราจะปล่อยวางความทุกข์ได้ ตั้งใจกำหนดอยู่อย่างนั้นนะเวลาความทุกข์เกิดขึ้นเห็นไหม ความทุกข์เกิดขึ้น ตลอดชีวิตมาเนี่ยรู้เดียงสามาจนถึงปัจจุบัน ความทุกข์ในร่างกายเนี่ย เราต้องคอยผ่อนคลาย คลายความทุกข์ตลอดเลย ทุกข์ประจำสังขาร ควรกำหนดรู้ควรพิจารณา ทุกข์ทางใจก็ ควรกำหนดรู้ พิจารณา ทุกข์ก็คือทุกข์จริงๆรู้เหตุให้เกิดทุกข์คือความคิดของเรา มีสติมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัว มีสติสัมปชัญญะมีปัญญาศึกษา ให้เห็นแจ้ง ให้เห็นความต่าง ของสภาวะธรรม ร่างกายก็อย่างหนึ่งความสุขความทุกข์ในร่างกาย ก็อย่างหนึ่งความสุขความทุกข์ในจิตใจก็อย่างหนึ่งความรู้สึกนึกคิดภาพต่างๆในใจก็อย่างหนึ่ง เวลาความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยเพ่งมองดูความทุกข์สลับกับเพ่งมองดูกระดูกขากรรไกรกระดูกไหปลาร้ากระดูกศีรษะลองดูดิ มันก็จะเกิดปัญญา นั่งแบบปล่อยวาง นั่งแบบปล่อยวางไม่ใส่ ไม่ใส่ใจในการกำหนดอะไรเลย นั่งแบบหมดอาลัยตายอยาก นึกถึงมัจจุราช คือความตายไว้เสมอ เขาจะต้องมาพรากชีวิตร่างกายนี้ไปแน่นอน จะต้องมาพรากชีวิตนี้ไปแน่นอน แต่เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เราทำอะไรกัน เราจะนึกถึงตรงนี้ จะได้ขวนขวายสร้าง ความดีงามมันถึงพร้อม อยู่ไปรอวันตาย อยู่ไปรอวันตายเท่านั้นนะ แต่ตอนนี้ทำอะไรกัน ตอนที่ยังอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ทำอะไรกัน การงานทางโลกเราก็ต้องทำ บุญกุศลเราก็ต้องสร้าง เงินทองทรัพย์ทรัพย์สมบัติเงินทองนะ ใช้ระหว่างอยู่ในโลกนี้ ตายแล้วก็เอาไปใช้ในโลกหน้าไปได้ บุญกุศลนั่นนะ หลังความตายเราจะเอาไปใช้ในโลกหน้าได้ จะมีประโยชน์บุญกุศล แต่ทรัพย์สมบัติเงินทองอ่ะมีประโยชน์แค่อยู่ในโลกนี้เท่านั้น ตายแล้วเอาไปใช้ไม่ได้ ตายแล้วจะเอาไปใช้โลกหน้าก็ไม่ได้เราเอาทรัพย์สมบัติเงินทอง มีแต่บุญกุศล ที่เราจะเอาไปใช้ได้จิตตามดวงจิตเราไป ทรัพย์สมบัติเงินทองมันใช้ส่งต่อ ส่งให้เป็นมรดกต่อลูกหลานต่อไป แต่ตัวเองตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้หรอก ทรัพย์สมบัติเงินทองจะเอาไปใช้ ถ้าเราจะไปตกนรกมันเอาไปใช้ไม่ได้ จะเอาทรัพย์สมบัติเงินทอง เอาไปยัดให้ ยมทูต ยมบาลก็คงไม่ได้ จะต้องไปเสวยผลบาปผล ผลบาปของตัวเอง จะไปเกิดเป็นเทวดาอินทร์พรหมมันก็ต้อง ทานศีลบารมีทานศีลภาวนา ต้องถึงพร้อมแล้วจะไปเกิดในที่ดี บุญกุศลจำเป็น ต่อโลกหน้า ยิ่งความทุกข์ยิ่งเกิดเราก็ยิ่งละวางความคิด เพ่งอยู่ในฐานที่หนึ่งสองที่สามที่สี่เพ่งอยู่ในร่างกระดูกเรานั่นแหละ ความทุกข์ยิ่งเกิดยิ่งเกิดพลังจิตมันก็เกิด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 พลังสติพลังสมาธิพลังความสงบปีติความชุ่มชื้นพลังเพียรเพ่งอยู่ข้างในมันก็เข้มแข็งความเพียรมันหล่อหลอมรวมพลัง จิตไม่ซัดสาย จิตไม่ซัดสาดไปในภายนอก รู้เท่าทันมัน จิตที่ซัดสาดไปในภายนอกรู้เท่าทันมัน นั่นแหละ รู้เท่าทันมันเพ่งอยู่ในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ในร่างกระดูกตัวเองนั้น มันก็จะเอาชนะจิตที่ซัดสาดไปในภายนอก นั่นแหละ คลื่นในใจ มันเป็นคลื่น คลื่นอยู่ในใจ คลื่นแม่น้ำ นั่นแหละ อย่าให้มันซัดสาดไป มันจะเอาชนะนั่นนะ บางทีมันก็ห้ามมันไม่ได้ ความคิดต่างๆรู้เท่ารู้ทันรู้ฉลาดรู้ ฉลาดรู้วิถีจิตของตนเนี่ยมันประเสริฐมากนะ เมื่อออกจากการนั่งแล้วก็ทำความรู้ตัวทั่วพร้อมไปทั้งวัน ทำความรู้ตัวเต็มเปี่ยมยืนเดินนั่งนอนไปทั้งวัน ศึกษาวิถีจิตของตัวเองมันไปคิดเรื่องอะไรบ้างคิดรู้เท่ารู้ทันมันมีสติมีความรู้ตัวอยู่มีความเพียรพยายามประคองสติประคองความรู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่ที่ร่างกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ขณะกระทำการงานก็ตาม ความคิดมันวิถีจิตมันไปคิดก่อเกี่ยวกับใครมันไปคิดเรื่องอะไรรู้เท่ารู้ทันมันหัดปล่อยวางมันหัดปล่อยวางด้วยสติด้วยความรู้ตัวด้วยการทรงสติ ทรงความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กายไว้มีปัญญาศึกษาวิถีจิตของตนไปทั้งวัน ต่อไป เราก็จะฉลาดรู้เท่าทันวิถีจิตวิถีของความคิดลึกทั้งหลายทั้งปวงนั่นน่ะ เรามีธรรมะประจำใจด้วย ในการประกอบอาชีพการงานของเรา เอาความคิดเนี่ยมันเป็นคลื่นไง มันเป็นคลื่นนะ ความคิดทั้งหลายทั้งปวงอ่ะมันเป็นคลื่นซัดสาดอยู่ในใจไง พอเดี๋ยวมันก็คิดเผาตัวเองเลยนะ เดี๋ยวมันก็คิดสร้างทุกข์ขึ้นมาคิดสร้างทุกข์ขึ้นมาในใจคิดสร้างทุกข์ขึ้นมาในใจคิดสร้างทุกข์ขึ้นมาในใจโดยเฉพาะคิดสร้างทุกข์ขึ้นมาในใจไม่หยุดเนี่ย คิดสร้างทุกข์ขึ้นมาในใจไม่หยุด คิดสร้างทุกข์ขึ้นมาในใจไม่หยุด ถึงขั้นขนาดว่าสามารถไปผูกคอตายได้เลยก็ยังมีที่ยไปคนน่ะ คิดสร้างทุกข์ขึ้นมาไม่หยุดแต่เครื่องยับยั้งมันไม่มีไงบุคคลที่คิดสร้างทุกข์ขึ้นมาจนไปผูกคอตายเพราะอะไรเครื่องยับยั้งมันไม่มีมันไม่มีสติมันไม่มีสัมปชัญญะมันไม่มีความเพียรชอบมันมันไม่รู้จักฝึกสติฝึกสมาธิฝึกปัญญาอย่างที่พระท่านสอนนั่นน่ะมันไม่รู้จัก มันคิดสร้างทุกข์ขึ้นมาหนักๆเข้าหนักๆเข้ามันก็ไปผูกคอตายกันหมดน่ะ ก็มีแค่นั้นแหละ ศาสนาท่านสอนทุกข์ต้องกำหนดรู้กำหนดรู้ ทุกข์ต้องกำหนดรู้ สมุทัยคือความคิดอ่ะ คิดที่มันคิดสร้างทุกข์นั่นแหละรู้จักละสมุทัยละความคิดตัวนั้น นั่นน่ะ แต่คลื่นในจิตเนี่ยน่ะมันน่ากลัว เออคลื่นในจิตน่ะนะ คือความคิดของเรานั่นแหละมันเป็นคลื่นที่น่ากลัว มันซัดสาดกระทบจิตของเรานั่นน่ะเกิดความทุกข์ขึ้นมานั่นน่ะมันสร้างความทุกข์ไม่หยุด คลื่นน้ำทะเล อันใหญ่หลวงอันกว้างใหญ่ คลื่นน้ำทะเลมันจะมาลูกลูกคลื่นมันจะใหญ่ขนาดไหนมันจะพังพัด มันจะพัดอะไรให้พินาศไปก็ตามเถอะ มันก็ทำให้สิ่งภายนอกเสียหายไปเรื่องชีวิตนี้ต้องตาย คลื่นในใจเนี่ยมันน่ากลัว ยิ่งกว่านั้นนะ มันน่ากลัว คลื่นในใจ คลื่นของความคิดเนี่ยแหละคิดสร้างทุกข์ขึ้นมาอยู่คิดเหยียบย่ำทำลายตัวเองคิดน้อยเนื้อต่ำใจ คิดสร้างทุกข์ขึ้นมาไม่หยุดคิดน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดความเศร้าโศกเสียใจขึ้นมา ก็มันไม่เป็นเนี่ยมันคิดไม่เป็น ก็ต้องหัดละมัน ถ้าอยากจะคิดก็ให้ฉลาดคิด ฉลาดคิดเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตนในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง คิดที่จะมีสติมีสัมปชัญญะมีความรู้ตัว เราสร้างสติสร้างสัมปชัญญะสร้างความรู้ตัวทั้งวันนั่นนะ ฉลาดเรียนรู้ความทุกข์ในใจของเราฉลาดเรียนรู้ความทุกข์ ทุกท่านให้ยอมรับความเป็นจริงกำหนดรู้มันแล้วก็ให้ให้มาละเหตุไม่ใช่ไปละที่ทุกข์ ละเหตุคือละความคิดที่มันสร้างทุกข์นั่นแหละ ละสมุทัยคือละเหตุ ละเหตุแห่งความทุกข์ก็คือละความคิด ที่มันสร้างความทุกข์นั่นน่ะ นั่นน่ะเรียกว่าละสมุทัย สร้างสมุทัยแปลว่าเหตุให้เกิดทุกข์ ศึกษาไปอย่างนี้ แล้วเราก็จะ ชีวิตมันมีคุณค่าอย่างแท้จริง นั่นแหละ คลื่นในจิตเนี่ยมันน่ากลัวมันกระทบจิตเราเอง มันเกิดขึ้นที่จิตแล้วมันก็กระทบจิตมันสร้างทุกข์ขึ้นมา คิดสร้างทุกข์ขึ้นมาอยู่ คิดดูดิ เพราะเรามีโอกาสเราได้ฝึกได้ผล นั่นแหละวาสนา มัจจุราชคือความตาย เขาเปิดโอกาสให้เรา โอกาสยังมี โอกาสมีเสมอ เมื่อใดมัจจุราชคือความตาย ไม่มาพรากชีวิตนี้ไป โอกาสย่อมมีเสมอ ชีวิตนี้ยังมีลมหายใจยังมี แล้วทำอะไรกันบ้าง ที่จะเป็นประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนก็ต้องทำประโยชน์ ผู้อื่นก็ต้องทำ คู่กันไป ประโยชน์ตนคือคุณงามความดีเหล่านี้ประโยชน์ท่านก็ เราก็รู้จัก รู้จักวิถีจิตของเราเวลามันขี้เกียจก็ มันเป็นวิถีจิตตัวหนึ่งเราก็เอาชนะด้วยความขยันรู้จักอุบายปรับปรุง พัฒนาตน มีการพัฒนาตนเองไปเสมอเนี่ย เวลาขี้เกียจเกิดขึ้นเราก็ต้องเอาชนะ ด้วยความขยันน่ะก็แค่นั้นน่ะ มันไม่มีสัจจะก็เอาชนะโดย เป็นคนไม่มีสัจจะก็เอาชนะโดยสัจจะ คือความจริงใจทำอะไรก็ทำด้วยความจริงใจ มันไม่มีความอดทนก็เอาชนะด้วยความอดทน ก็แค่นั้นแหละ จิตมันอ่อนแอ มันเป็นวิถีจิตตัวหนึ่งมันเป็นวิถีจิตที่ใช้ไม่ได้ก็เอาชนะด้วยความอดทน อย่างนี้ เจริญสติไว้เสมอ ทำความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ที่ร่างกายเสมอ มันเป็นสภาวะที่มีสติมีสมาธิของมัน มันจะทำให้เราฉลาด รู้เท่าทันพฤติการของจิตของความคิดของเรา นะสำคัญนะ เราต้องเข้าใจทำ ถ้ามันจะดี เพราะฉะนั้นเราต้องคิดไว้เสมอเลย โอกาสมี วันวันข้างหน้าจะหมดโอกาส มัจจุราชคือความตาย จะมาเอาชีวิตนี้ไปแน่นอน เอาแต่สนุกสนานนะ เอาแต่สนุกสนานนะลืมความตายเลยเขาเรียกว่าลืมแก่ ลืมตาย เพราะฉะนั้น เรารู้จักพิจารณาความแก่ความเจ็บความตายสอนใจทุกๆวันมันก็เป็นการดีอยู่ ถ้าใครรู้จักพิจารณาความแก่ความเจ็บความตายความแก่ความตายสอนใจอยู่เป็นประจำทุกวันนะ มันจะไม่ลืมแก่ไม่ลืมตายเข้าใจไหม เหมือนกับมีในบทสวดมนต์เนี่ย ในบทสวดมนต์นะเขามีเขามีบอกอยู่ เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความตายไปไปไม่ได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นเป็น เรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด ในหนังสือสวดมนต์เรามีอยู่เนี่ย ว่างๆเรามาเปิดดู นะ ยังไงก็ตั้งใจฝึกกันนะมันก็ดีเลย เอานะนะพอสมควรนะนะ ถ้าเราไม่สร้างพลังใจมันจะไปสร้างอะไรกันมันมันมีแต่พลังความคิดข้างนอก แล้วมันก็เป็นทุกข์ไปสิ คิดเผาตัวเองไม่หยุด คิดเผาตัวเองจนจนเกรียมเกรียมไปหมดนะเกรียมก็ยอมนะ มันมันคิดแผดเผาตัวเองจนเกรียมก็ยอมนะ หมกไหมยังไงก็ยอม อืม ตกนรกขุมไหนก็ยอม